น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip นะคะ เช้าบ่ายวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะโอ้ใจ อยู่ใกล้ถนนนะคะพี่น้องได้ยินเสียงรถนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ไปดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่หนึ่งนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายสองและหนึ่งนะคะ รอบเช้าบนมาสี่สี่สองล่างศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะเด่นมาศูนย์นะคะพี่น้อง เข้าคู่ศูนย์เจ็ดนะคะ คู่ที่ใจจับเพิ่มให้นะคะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาทั้งสองและเจ็ดนะคะพี่น้อง รอบบ่ายใจให้สองและหนึ่งนะคะ รอบบ่ายหลุดบนมาศูนย์เก้าแปดนะคะพี่น้องล่างหกห้านะคะ เข้ารอบเช้าหลุดรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นต่อวันที่สองนะคะ วันที่สองก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะ เด่นรอบเช้าวันที่สองอยู่ที่หกและห้านะคะพี่น้อง หกนะคะหกเจ็ด หกหก หกสี่ หกสอง หกแปด หกศูนย์ค่ะ ห้านะคะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าแปดค่ะพี่น้องคะ หาคือหลายตูแต่น้องพี่น้องมือนี้นะคะ แปดพ่วงมานะคะพี่น้องขอโทษขอไปด้วยนะคะพ่วงมาหนึ่งคู่นะคะห้าแปด ใจมากห้าแปดเนาะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะเจ็ดและหกค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสามค่ะ หกนะคะหกหก หกห้า หกเก้า หกแปด หกศูนย์ หกสามนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องหก ห้า เจ็ดสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะวันนี้หกเบิ้ลนะคะพี่น้องจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นก็เหมือนกันสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะหก เจ็ดค่ะ หก หก ใจชอบเพิ่มหกแปดนะคะ แปดห้าค่ะห้าหกห้าเจ็ดนะคะพี่น้อง ห้าแปดนะคะพี่น้องคะมาค่ะแปดค่ะพี่น้อง เจ็ดนะคะเจ็ดหก เจ็ดห้านะคะ เจ็ดแปด หกก็หกหกหกห้านะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออก อ๋อสามารถ เข้าได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะพี่น้องคะมองไปทัวร์นะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องถ้าจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะหรือ ชอบเลขเด่นของใจแต่ชอบเลขเด่นประจำวันก็จับได้นะคะพี่น้องคะเช่นเช่นเลขเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดนะคะพี่น้องคะเลขเบิ้ลประจำวันคือสาม สามถ้าชอบห้าก็ห้า สาม สาม ห้า ห้า แปด แปด ห้าประมาณนี้หรือชอบหกก็หก สาม สาม หก หก แปด แปด หกนะคะพี่น้องคะแล้วต้องมากเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้ว แล้วแต่ชอบนะคะชอบไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องบางท่านนะคะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ